วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสมุนไพรสีเหลืองๆที่คุ้นกันดีในครัวไทยนะคะขมิ้นชันนั่นเองค่ะ คือเห็นกันบ่อยทั้งในอาหาร เป็นยาพื้นบ้านก็ใช้กันมานาน วันนี้เราเลยรวบรวมข้อมูลจากหลายที่เลยค่ะ ทั้งงานวิจัยบทความสุขภาพ แล้วก็ที่คนใช้จริงเขาแชร์กันด้วย สรุปแล้วขมิ้นชันเนี่ยมันมีดียังไงกันแน่ มันเป็นแค่เครื่องเทศหรือว่ามีอะไรมากกว่านั้น
ครับ จริงๆ ขมิ้นชันหรือชื่อวิทยาศาสตร์ Curcuma longa เนี่ยนะครับ เป็นสมุนไพรที่ ทั้งแพทย์แผนไทยทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ให้ความสนใจเยอะมาก
ค่ะ
ตัวที่ทำให้มันดังเลยก็คือสารกลุ่มเคอร์คิวมินอยด์ โดยเฉพาะเคอร์คิวมินที่ให้สีเหลืองๆนะครับ แล้วก็มีพวกน้ำมันหอมระเหยด้วยที่ทำงานร่วมๆกัน
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นเราเริ่มจากเรื่องที่คนน่าจะคุ้นเคยสุดๆก่อนเลย เรื่องแก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ แน่นท้องอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับผมสำหรับบรรเทาอาการอาหารไม่ย่อย หรือ dyspepsia
อ๋อ จริงเหรอคะ
ครับ กลไกง่ายๆก็คือ มันอาจจะไปช่วยกระตุ้นให้กระเพาะสร้างเมือกมาเคลือบตัวเอง แล้วก็ ช่วยคลายกล้ามเนื้อลำไส้ ลดอาการจุกเสียดได้
ฟังดูมีเหตุผลนะคะ แล้วมันมีงานวิจัยในคนจริงๆเลยไหมคะว่าผลมันดีแค่ไหน
มีครับ มีการศึกษาดีๆ เลยเป็นแบบสุ่ม มีกลุ่มควบคุม เขาให้คนที่มีอาการอาหารไม่ย่อยเนี่ย กินผงขมิ้นชันแคปซูล 500 มิลลิกรัมวันละ 4 ครั้ง
ค่ะ วันละ4 ครั้ง
ใช่ครับ เทียบกับยาหลอก ผลออกมาน่าสนใจมาก กลุ่มที่ได้ขมิ้นชันเนี่ย 87%บอกว่าอาการดีขึ้นชัดเจนเลย
โห 87
ครับ เทียบกับกลุ่มยาหลอกแค่ 53%แล้วประสิทธิภาพเนี่ยก็พอๆกับยาแผนปัจจุบันบางตัวที่ใช้ลดแก๊สในกระเพาะเลยนะ ประมาณ 83%
ที่บางคนเขาพูดไปถึงเรื่องแผลในกระเพาะ อันนี้ล่ะคะ พอจะมีข้อมูลไหม
มีครับ มีศึกษาเรื่องแผลในกระเพาะที่มีเชื้อ H. pylori ร่วมด้วยเหมือนกัน เขาเปรียบเทียบการใช้ขมิ้นชัน ร่วมกับยาลดกรดโอเมพราโซลกับการรักษามาตรฐานที่ใช้ยาปฏิชีวนะ
ค่ะ แล้วผลเป็นไงคะ
น่าสนใจตรงที่ว่ากลุ่มที่ได้ขมิ้นชันบวกโอเมพราโซลเนี่ยช่วยให้แผลหาย ลดปวดแสบท้องได้ดีพอๆกับยามาตรฐานเลย
อ้าวดีเลยสิคะ
แต่ว่ามันมีแต่ครับ จุดสำคัญคือมันแทบจะกำจัดเชื้อ H. pylori ไม่ได้เลย ได้แค่ประมาณ 8%เอง เทียบกับกลุ่มยามาตรฐานที่กำจัดได้ 63%
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วค่ะ คือช่วยเรื่องอาการปวด เรื่องแผลได้ แต่ถ้าต้นตอเป็นเชื้อโรคก็ยังต้องพึ่งยาฆ่าเชื้ออยู่ดี
ถูกต้องครับ ชัดเจนตามนั้นเลย
โอเคค่ะ งั้นขยับมาอีกเรื่องที่ฮิตมากๆ ไม่แพ้กันคือเรื่องต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ ช่วยชะลอวัยได้ ปกป้องเซลล์อะไรแบบนี้
ครับผม
มีคนถามเรื่องปวดข้อด้วยว่า กินขมิ้นชันกับพริกไทยดำจะช่วยได้ไหม จริง ๆ มันช่วยได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เรื่องต้านอนุมูลอิสระนี่เคอร์คิวมินทำได้ดีจริงครับ มีทดลองในหลอดทดลองเลยนะ พบว่าฤทธิ์มันแรงกว่าวิตามินซีหรือว่าเรสเวอราทรอลที่อยู่ในพวกองุ่นอีก
โห แรงกว่าวิตามินซีอีกเหรอคะ
ใช่ครับ ก็เลยอาจจะเป็นที่มาของความเชื่อเรื่องช่วยชะลอวัย ปกป้องเซลล์ ส่วนเรื่องลดอักเสบ อันนี้ก็มีกลไกรองรับอยู่ครับ
มันทำงานยังไงคะ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะ คือเคอร์คิวมินเนี่ย มันเข้าไปขัดขวางกระบวนการอักเสบในร่างกายเราได้หลายจุดเลย คล้ายๆ ยาแก้ปวดลดอักเสบบางตัวที่เราใช้กันนั่นแหละครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีผลพลอยได้คือ ช่วยไม่ให้เลือดมันจับตัวเป็นก้อนง่ายเกินไปด้วย ซึ่งรวมๆแล้วก็คือช่วยลดปวด ลดบวม ลดอักเสบได้
ที่ว่าช่วยลดอักเสบได้คล้ายยาแก้ปวดนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วกับเรื่องปวดข้อโดยตรงล่ะคะ มีวิจัยยืนยันไหม
มีครับ อันนี้น่าสนใจมาก มีงานวิจัยในคนที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเลยนะ เขาให้คนไข้กลุ่มหนึ่งกินสารสกัดขมิ้นชัน 500 มิลลิกรัม วันละ 4 ครั้งเป็นเวลา 6 สัปดาห์
ค่ะ
เทียบกับอีกกลุ่มที่กินยาแก้ปวดไอบูโปรเฟน 400 มิลลิกรัม วันละ 2 ครั้ง
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลออกมาคือขมิ้นชันเนี่ยลดอาการปวด แล้วก็ช่วยให้ข้อเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น ไม่ต่างจากการใช้ยาไอบูโปรเฟนเลยครับ
เฮ้ย จริงเหรอคะเนี่ย ผลเท่ากับยาไอบูโปรเฟนเลย
ใช่ครับ แถมกลุ่มที่กินขมิ้นชันเนี่ยมีอาการปวดท้องหรือผลข้างเคียงทางกระเพาะอาหารน้อยกว่าด้วย
โอ้โห อันนี้เป็นข่าวดีมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมเลยนะคะ แต่มันต้องกินเยอะกว่าหรือเปล่าคะวันละ4ครั้งเลย
ใช่ครับ ในการศึกษานี้คือต้องทานบ่อยกว่า วันละ 4 ครั้ง เทียบกับไอบูโปรเฟนวันละ 2 ครั้ง แล้วก็แน่นอนว่าผลในแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆ แต่ก็ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆครับ
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ทีนี้ไปต่อกันที่อวัยวะสำคัญอย่างตับบ้างคะ เนี่ยมีคนเรียกว่าขมิ้นชันเป็นลูกรักของตับเลยนะคะ ช่วยบำรุงล้างพิษ แต่มันก็มีคำถามตามมาทันทีว่า อ้าว แล้วถ้าคนตับอักเสบหรือไขมันพอกตับจะกินได้ไหม อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
ครับ ความเชื่อเรื่องบำรุงตับเนี่ยมีมานานแล้ว แล้วก็มีงานวิจัยเบื้องต้นพวกในเซลล์ในสัตว์ทดลอง ที่ดูเหมือนว่าเคอร์คิวมินอาจจะช่วยปกป้องเซลล์ตับได้จริง
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้ต้องดูข้อมูลเรื่องความเป็นพิษควบคู่ไปด้วยนะครับ
อ้าว มีพิษด้วยเหรอคะ นึกว่าเป็นสมุนไพรจะปลอดภัยซะอีก
สมุนไพรทุกอย่างมีทั้งคุณทั้งโทษครับ คือมีงานวิจัยในหนูทดลองที่เขาให้สารเคอร์คิวมินอยด์ในขนาดสูงมากๆ ติดต่อกันนานๆเลยนะ 6 เดือน
ค่ะ
พบว่ามันอาจจะส่งผลต่อการทำงานและก็โครงสร้างของตับได้เหมือนกัน แต่ว่าพอหยุดให้สารไป ตับมันก็กลับมาเป็นปกติได้นะครับ
อ๋อ คือถึงจะกลับมาปกติได้ แต่ถ้ากินเยอะมากๆ นานๆ ก็อาจจะไม่ดี โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาตับอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ นั่นคือประเด็นสำคัญเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากงานวิจัย หรือจากบทความสุขภาพ ก็จะย้ำเหมือนกันว่า คนที่มีโรคตับอยู่แล้วเนี่ย ควรปรึกษาหมอก่อนใช้เสมอครับ เพื่อความปลอดภัย อย่าเพิ่งเชื่อคำโฆษณาแล้วกินเอง
เข้าใจแล้วค่ะ ต้องระวังเรื่องปริมาณ ระยะเวลา โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัว ทีนี้มาถึงคำถามที่ฮิตสุดๆ เลยค่ะ เรื่องมะเร็ง
ครับ
มีความเชื่อเยอะมากว่าขมิ้นชันช่วยป้องกันได้ หรือบางทีก็ว่าช่วยรักษาได้เลย ในข้อมูลก็เหมือนจะมีพูดถึงงานวิจัยในห้องแลบนะคะ ว่าเคอร์คิวมินมันไปยับยั้งเซลล์มะเร็ง
ใช่ครับ มีงานวิจัยระดับเซลล์ในสัตว์ทดลองเยอะมาก ๆ ที่แสดงให้เห็นว่าเคอร์คิวมินมันมีฤทธิ์ที่น่าสนใจกับเซลล์มะเร็งนะ เช่นไปหยุดการเติบโต หรือไปกระตุ้นให้เซลล์มะเร็งมันตายเอง หรือมีกลไกที่อาจจะช่วยป้องกันการแพร่กระจายด้วยซ้ำ
ฟังดูมีความหวังมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ แต่ข้อมูลจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ ยืนยันชัดเจนเลยว่า ณ ปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานงานวิจัยทางคลินิกในมนุษย์ที่น่าเชื่อถือพอที่จะสรุปได้ว่า ขมิ้นชันหรือเคอร์คิวมิน สามารถป้องกันหรือรักษามะเร็งในคนได้จริง
อ้าว งั้นเหรอคะ คือผลดีๆ ในห้องทดลอง พอมาใช้กับคนจริง ๆ มันยังบอกไม่ได้
ๆ ถูกต้องครับ งานวิจัยในหลอดทดลองหรือในสัตว์ เป็นแค่ก้าวแรกครับ ช่วยให้เราเห็นความเป็นไปได้ แต่ยังห่างไกลกับการเอามาใช้รักษาจริงในคน เรายังต้องการการศึกษาในคนอีกเยอะมาก
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ขมิ้นชันไม่ใช่สิ่งทดแทนการรักษามะเร็งตามมาตรฐาน คนที่เป็นมะเร็งต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอครับ การไปหวังพึ่งแต่น้ำขมิ้นอย่างเดียวโดยไม่รักษาหรือไม่ปรับพฤติกรรมเสี่ยงอื่นเลยเนี่ย อันตรายมากครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ต้องแยกแยะระหว่างงานวิจัยเบื้องต้นกับหลักฐานในคนจริง ๆ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเคอร์คิวมินมันก็มีประโยชน์ที่พิสูจน์ได้บางอย่าง แต่ก็มีอีกปัญหาหนึ่งคือเรื่องการดูดซึม
ใช่ครับ
ได้ยินมาว่าร่างกายเราดูดซึมเคอร์คิวมินได้ไม่ค่อยดีเลย แถมตับก็รีบกำจัดทิ้งเร็วด้วย อ้าวแล้วแบบเนี้ยจะกินให้ได้ประโยชน์สูงสุดได้ยังไงล่ะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ นี่เป็นจุดอ่อนสำคัญของเคอร์คิวมินเลย ที่เขาเรียกว่ามีชีวปริมาณออกฤทธิ์ต่ำ low bioavailability คือกินไป100อาจจะดูดซึมไปใช้ได้จริงนิดเดียว
ค่ะ
แต่ว่านักวิทยาศาสตร์เขาก็พยายามหาทางแก้เกมนี้อยู่ครับ มีวิธีเพิ่มการดูดซึมที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน
โอ้ มีวิธีด้วยเหรอคะ ทำยังไงบ้างคะ
มี 3 วิธีหลักๆ ที่มีงานวิจัยรองรับครับ อย่างแรกเลยคือ ทานคู่กับพริกไทยดำ
พริกไทยดำ
ใช่ครับ สารพิเพอรินที่มันเผ็ดๆในพริกไทยดำนั่นแหละครับ ตัวช่วยสำคัญเลย มีงานวิจัยบอกว่ามันช่วยเพิ่มการดูดซึมเคอร์คิวมินได้แบบ โอ้โหก้าวกระโดดเลย บางข้อมูลบอกอาจจะถึง 2,000%
2,000%แค่ใส่พริกไทยดำเนี่ยนะคะ
ครับผม แล้วมันยังช่วยชะลอไม่ให้ตับทำลายเคอร์คิวมินเร็วด้วย
สุดยอดเลยค่ะ แล้ววิธีอื่นล่ะคะ
2 คือ ทานร่วมกับผักผลไม้ที่มีสารคัวซิทินสูงๆครับ
ควอเซทินอยู่ในไหนบ้างคะ
พวกเบอร์รี่ต่างๆ หอมแดง แอปเปิลองุ่น ชาเขียวอะไรพวกนี้ครับ สารตัวนี้ก็จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมเคอร์คิวมินได้ดีขึ้น แล้วก็อาจจะช่วยปกป้องไม่ให้เคอร์คิวมินถูกทำลายเร็วด้วย
อ๋อ พวกเบอร์รี่ ชาเขียว ของหาง่ายเหมือนกันนะคะ สุดท้ายวิธีที่ 3 ค่ะ
3 คือ ทานพร้อมกับไขมันดีครับ
ไขมันดี
ใช่ครับ เพราะว่าเคอร์คิวมินเนี่ยมันละลายได้ดีในไขมัน เพราะฉะนั้นการกินขมิ้นชันพร้อมมื้ออาหารที่มีไขมันดี เช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าวอะโวคาโด หรือพวกถั่วเปลือกแข็งต่างๆ ก็จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมเคอร์คิวมินได้ดีขึ้นอีกทางนึง
สรุปง่ายๆก็คือ กินขมิ้นชันเปล่าๆ อาจจะยังไม่สุด แต่ถ้ามีพริกไทยดำโรยหน่อย หรือกินกับสลัดราดน้ำมันมะกอก มีผลไม้เบอร์รี่ หรือกินหลังอาหารที่มีไขมัน ก็จะช่วยให้ได้ประโยชน์เต็มที่ขึ้นเยอะเลย
ถูกต้องครับ ประมาณนั้นเลย
ทีนี้มาถึงเรื่องการใช้จริงกันบ้างค่ะ คนเขานิยมใช้แบบไหนกันบ้างคะ แล้วควรจะทานตอนไหนดี
รูปแบบก็มีหลากหลายเลยครับ ตั้งแต่เอาเหง้าสดมาทำอาหาร ใช้แบบผงชงดื่ม ผสมน้ำผึ้ง หรือที่สะดวกสุดก็อาจจะเป็นแบบแคปซูล
ค่ะ แบบแคปซูลน่าจะกะปริมาณง่าย
ใช่ครับ ถ้าอิงตามขนาดที่แนะนำสำหรับอาการอาหารไม่ย่อยก็คือประมาณ 500 มิลลิกรัมถึง 1 กรัมวันละ 4 ครั้ง หลังอาหารแล้วก็ก่อนนอน
แล้วเรื่องเวลาทานล่ะคะ เห็นมีคนแนะนำต่างกันไป บ้างก็ว่าหลังอาหารดีกว่า บ้างก็ว่าก่อนนอน สรุปอันไหนดีคะ
ถ้าเราดูจากข้อมูลเรื่องการดูดซึมเมื่อกี้นะครับ การทานหลังอาหารโดยเฉพาะมื้อที่มีไขมันมีพริกไทยดำด้วยเนี่ย ก็น่าจะดีที่สุดเพื่อให้ได้เคอร์คิวมินเข้าร่างกายเยอะๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเป้าหมายหลักคือช่วยย่อย ลดแน่นท้อง การทานหลังอาหารกับก่อนนอนตามคำแนะนำเดิมๆ ก็ยังใช้ได้ครับ อาจจะปรับตามความสะดวกหรือเป้าหมายหลักของเราเอง
โอเคค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลย คือข้อห้ามใช้ ข้อควรระวัง แล้วก็ผลข้างเคียง อันนี้ต้องเน้นย้ำกันหน่อยค่ะ
สำคัญมากครับ ข้อห้ามใช้ที่ชัดเจนเลยคือคนที่ท่อน้ำดีอุดตัน เพราะขมิ้นชันมันอาจจะไปกระตุ้นการไหลของน้ำดี แล้วก็แน่นอนคนที่แพ้ขมิ้นชัน
ค่ะ แล้วกลุ่มที่ต้องระวังเป็นพิเศษ หรือต้องปรึกษาหมอก่อนใช้ล่ะคะ
ครับ กลุ่มที่ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ก็คือคนที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดี เพราะมันอาจจะไปกระตุ้นให้ถุงน้ำดีบีบตัว แล้วก็หญิงมีครรภ์ควรอยู่ในการดูแลของแพทย์นะครับ
แล้วมีกลุ่มอื่นอีกไหมคะ อย่างเช่นเด็กๆ หรือคนที่กินยาอื่นอยู่
ใช่ครับ การใช้ในเด็กนี้ยังมีข้อมูลน้อยก็ควรระวังไว้ก่อน และที่สำคัญมาก ๆ คือคนที่ทานยาละลายลิ่มเลือด หรือยาต้านเกล็ดเลือด เช่นวาฟาริน แอสไพริน เพราะขมิ้นชันอาจไปเสริมฤทธิ์ยาทำให้เลือดออกง่ายขึ้นได้
อ๋อ อันนี้สำคัญมาก
ครับ อีกกลุ่มคือคนที่ทานยาหลาย ๆ ตัวอยู่แล้ว ต้องระวังเรื่องยาตีกัน เพราะขมิ้นชันมันมีผลต่อเอนไซม์ในตับที่ใช้กำจัดยา อาจจะทำให้ยาตัวอื่นที่กินอยู่ มีระดับยาสูงขึ้นหรือต่ำลงกว่าปกติได้ อันนี้ต้องแจ้งคุณหมอหรือเภสัชกรให้ทราบด้วยครับ
เรื่องยาตีกันนี่ต้องระวังจริง ๆ ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่ากินเยอะไปล่ะคะ จะมีผลข้างเคียงอะไรไหม
ถึงจะค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าทานมากไปหรือนานเกินไป ก็อาจจะเจออาการไม่สบายท้องได้ เช่น ระคายเคืองกระเพาะอาหารหรือแน่นท้อง
ค่ะ มีคนให้ข้อสังเกตกันว่า ขมิ้นชันมันเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อน อาจจะไม่เหมาะกับทุกคน แล้วก็ไม่ควรกินติดกันนานๆ เราควรสังเกตร่างกายตัวเอง แล้วก็ไม่ควรใช้สมุนไพรตัวไหนแบบพร่ำเพรื่อเกินไป
สรุปได้ว่าขมิ้นชันนี้มีประโยชน์ที่น่าสนใจจริง ๆ มีหลักฐานรองรับชัดเจนเลย โดยเฉพาะเรื่องช่วยย่อย เรื่องลดอักเสบ ที่อาจจะดีพอๆกับยาแก้ปวดสำหรับข้อเข่าเสื่อม แล้วก็เรื่องต้านอนุมูลอิสระ แต่เรื่องมะเร็งในคนนี่ยังต้องรอหลักฐานต่อไป แล้วก็กุญแจสำคัญคือต้องหาวิธีเพิ่มการดูดซึมเคอร์คิวมินด้วย เช่น กินกับพริกไทยดำหรือไขมันดี แล้วก็ต้องย้ำเสมอว่าควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ แพทย์ หรือเภสัชกรก่อนใช้ โดยเฉพาะถ้ามีโรคประจำตัว ใช้ยาอื่นอยู่ หรืออยู่ในกลุ่มที่ต้องระวังเป็นพิเศษ แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่น่าเชื่อถือด้วยนะครับ เพราะในตลาดมันมีเยอะมากจริง ๆ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องขมิ้นชันกันไปแบบ ละเอียดพอสมควรเลยนะคะ ได้เห็นทั้งข้อดีข้อจำกัด แล้วก็วิธีใช้ให้ได้ประโยชน์สูงสุด
ครับ มีมุมมองหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับ คือขณะที่งานวิจัยสมัยใหม่เนี่ยเขามักจะไปโฟกัสที่สารเคอร์คิวมินตัวเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ภูมิปัญญาดั้งเดิมของเราเนี่ย เราใช้ขมิ้นชันกันทั้งเหง้าเลย มันก็น่าคิดนะครับว่าสารประกอบทั้งหมดที่อยู่ในเหง้าขมิ้นตามธรรมชาติเนี่ย เวลาทำงานร่วมกันแบบองค์รวม มันอาจจะมีพลัง หรือมีประโยชน์บางอย่างที่การศึกษาเฉพาะสารเดียวๆยังอธิบายได้ไม่หมดหรือเปล่า
อ๋อ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันได้ดี ทำให้เห็นว่ายังมีอะไรให้เราค้นหาเกี่ยวกับสมุนไพรใกล้ตัวอีกเยอะเลย
ครับ เป็นประเด็นที่น่าจะมีการศึกษาเพิ่มเติมต่อไปในอนาคตครับ
สำหรับวันนี้ข้อมูลที่เรานำมาคุยกันก็ครบถ้วนแล้วนะคะ หวังว่าจะทำให้ทุกท่านเห็นภาพรวมของขมิ้นชันได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ